ครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน ทุกคนนะครับผมมื้อนี้นะครับ มาพบกันนะครับอยู่ใน ช่อง ธนภัทร์พาชมนะครับ มื้อนี้นะครับอยู่ในสวนนะครับผม มื้อนี้กาวาสีผ้า FC นะครับทุกท่านนะครับ มาทำ กรดด่างนะครับน้ำด่างนะครับจากขี้เถ้านะครับผม เพื่อที่จะได้นำไปใส่นะครับกับ ต้นไม้นะครับต้นไม้ต้นดอกไม้ต่างๆนานาในสวนนะครับ ประหยัดบ่เสียต้นทุนนะครับบ่ต้องไปใส่นะครับ หญ้าขาหญ้านะครับ บ่ต้องไปใส่นะครับ เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับผมใส่ขี้เถ้า เฮ็ดเอานะครับ ไว้เนาะนะครับผมไว้ถ้าฉีดพ่นนะครับ สำหรับ น้ำขี้เถ้านะครับ ได้จากการเผา ดังไฟนะครับ แล้วเราก็เอามานะครับเพื่อที่จะประกอบนะครับ เป็น สารไล่แมลงนะครับ เพื่อที่เราสิบ่ต้องไปใส่สารเคมีนะครับหรือว่า สารพิษนะครับเป็น ตัวอันตรายนะครับอันนี้บ่อันตรายนะครับ อันนี้จะ ถือว่าใส่ได้นะครับได้อยู่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับสำหรับ การใส่น้ำขี้เถ้านะครับเฮ็ดเป็นน้ำด่างนะครับ เอาครับในตอนนี้นะครับเราก็ได้ขี้เถ้ามาแล้วนะครับนี่เป็นเถ้านะครับเถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านนะครับนี่เพื่อที่จะว่า เอ็ดเป็น น้ำด่างนะครับ ขับไล่แมลงนะครับผม สำหรับในมื้อนี้เนาะนะครับผม นี่นะครับ เฮากะสิ เฮ็ดจังไดนะครับกะสิเฮาได้เถ้ามาประมาณ1 กิโลนะครับกะสิใส่น้ำนะครับนี่น้ำนะครับมีน้ำแล้วนะครับผมก็สิเอาน้ำนี่เทลงนี่นะครับ เพื่อที่ จะได้นะครับ เฮ็ดเป็นน้ำด่างเนาะนะครับ แล้วการเฮ็ดนะครับเอาน้ำใส่แล้วนะครับให้มาไว้คืนหนึงนะครับผมนี่ ครับนี่คือถังนะครับผมจะเอาน้ำนี่นะครับ เอาน้ำตัวนี้นะครับไปใส่นะครับ ประมาณ ครึ่งหนึงนะครับ บ่หลายนะครับนี่ ใส่อีกรอบหนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาไว้แบบนี้นะครับ แต่คืนหนึ่งนะครับ มาไว้แบบนี้นะครับคือหนึ่งคืนนะครับ และสิได้น้ำแบบใสๆมานะครับ ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับถังหนึ่งนะครับ แต่มื้อนี้มาบอกวิธีเฮ็ดนะครับ มาบอกวิธีเฮ็ดไว้นะครับ แต่ว่าผมมีแล้วเนาะนะครับ ผมสำหรับน้ำด่างนะครับ ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ ได้หลายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับน้ำด่างที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วนะครับ เป็นแบบใดนะครับ สีหยังนะครับ เป็นออกใสๆนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับนี่เฮาก็ได้มานะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดมื้อวานนี้นะครับ ก็สิได้ประมาณน้ำนี้นะครับ เป็นน้ำด่างนะครับ นี่คือน้ำจากน้ำขี้เถ้าแบบนี้นะครับ จากที่เฮาหมักแล้วนะครับ มาแล้วหนึ่งคืนนะครับ ผมมันน้ำก็สิใสนะครับเฮาก็กรองตะกอนนะครับ ออกเป็นขี้ถ่านขี้เถ้านะครับข้างบนนะครับ ออกแล้วเฮาสิได้น้ำใสๆมาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็นำไปใส่นะครับ เอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเฮ็ดวิธีสูตรนะครับ การผสมน้ำนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็ประหยัดนะครับ ปลอดภัยกับชีวิตนะครับ ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ผมเพื่อที่บ่มีสารเคมีบ่มีสารพิษนะครับ นี่คือเฮาเฮ็ดแบบขับไล่นะครับบ่ได้ฆ่าบ่ได้หยังนะครับ คือเฮาไล่แมงนะครับ จากดอกไม้เฮานะครับ จากพืชจากสวนเฮานะครับบ่ให้มีแมงมาไล่มีแมงมาตอมนะครับ มาทำลายนะครับต้นไม้เฮานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ การผสมแบบใดครับ ครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดน้ำกดมาแล้วนะครับกดด่างมาแล้วนะครับเฮาก็สิมาทำการพ่นแบบนี้นะครับนี่ครับพ่นใส่ใบนะครับบ่ต้องให้เปียกให้แฉะปานใดนะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับนี่การผสมนะครับของเฮานะครับก็สิใส่อยู่นะครับ1แก้วนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ1แก้วนะครับ1แก้วใสๆนะครับ แก้วสั่นนะครับ แก้วสั่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับเฮาก็สิทำการพ่นแบบนี้นะครับ ใส่ต้นดอกไม้เฮานะครับ เพื่อบ่ให้มีหนอนนะครับบ่ให้มีหนอนบ่ให้มีแมงมารบกวนนะครับ เพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิเป็นลักษณะใบงามประมาณนี้นะครับบ่มีหยังมารบกวนเพิ่นนะครับนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับนี่การฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นในช่วงค่ำนะครับ ผมช่วงค่ำๆเนาะนะครับ4 5ประมาณ5-6 โมงแลงนะครับ ก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่สิไล่แมงนะครับขับไล่แมงบ่ให้แมงมันมาใกล้เนาะนะครับ ผมก็สิทำการแบบนี้นะครับ นี่คือดอกอัญชันนะครับ เป็นดอกไม้ดอกอัญชันนะครับ คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับ เราก็ปล่อยเขาไปนะฮะ คือ มันมีหนอนนะครับ มีหนอนมีแมงผีเสื้อสีขาวนะครับ มารบกวน นะครับ ก็เลยต้อง ไล่นะครับ เป็น บางเวลานะฮะ2 มื้อ 3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งพ่นเทื่อหนึ่งนะครับ ผม คือเฮาไล่บ่นะครับไล่แมงบ่ให้มาใกล้เนาะ นะครับ คือเฮาทำการขับไล่เขาไม่ได้ฆ่านะฮะ นี่คือการพ่นน้ำนะครับ น้ำด่างจาก ขี้เถ้านะครับ เอาน้ำมาพ่นนะครับ ได้ผล อยู่นะครับ ผมนี่สำหรับแป้งนี่นะครับ แป้งนี่ปลูกใหม่เนาะ ก็ได้ผลอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเก่านั้นรู้สึกว่าเสียดายนะครับรู้บ่ทันการนะครับ บ่ทันได้ไปเบิ่งบ่ทันรู้ประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใด นะครับ นี่ทางในนี่ครับ มูลเบิดนะครับนี่เบิ่ง พาไปเบิ่ง FC นะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่คือตัวเก่านะครับปลูกแล้ววังนั้นนะครับ แล้วแต่ว่าแมงผีเสื้อกินเบิดนะครับบ่เหลือ ก็เลยบ่ได้อันนั้นนะครับ บ่ได้ทำการไล่นะครับ ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ ผม แมงกินนะครับ จนเบิดสวนนะครับนี่สวนดอกอัญชันนะครับข้างในนี่นะครับในป่ากล้วยนะครับ รู้สึกว่า จะกินจนเบิดนะครับ บ่เหลือหยังเลยนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดพ่นเพิ่นนะครับ บ่ได้ทำการฉีดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า หนอน จะมารบกวนนะครับผีเสื้อขาวๆนะครับหนอนผีเสื้อขาวนะครับ มารบกวนนะครับ ก็เลย บ่ได้หยังเลยนะครับบ่นี้นะครับ เสียถิ่มซื่อๆนะครับ ดอกไม้ก็บ่ได้นะครับนี่ แต่บัดเรามาใส่ตัวนี้แล้วนะครับรู้สึกว่า ได้ผลดีอยู่นะครับ ดอกไม้ก็สิงามนะครับ ดอกใหญ่สมบูรณ์นะครับ ผีเสื้อก็บ่มาใกล้นะครับ บ่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์ นะครับ แต่ว่าขับไล่ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำขี้เถ้านะครับ ผมมาพ่นนะครับ นี่นะครับผม ห่อหนาห่อตาก็บ่ได้ห่อนะครับ เอาแบบเพียวๆเลยนะครับผม นี่นะครับคือ การ ฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับเฮาบ่ได้ห่อหน้าห่อตานะครับพ่นเลยนะครับ พ่นเห็นเลยนะครับนี่นะครับ คือมันเป็นน้ำขี้เถ้านะครับ มันเป็นน้ำขี้เถ้าเนาะนะครับ FC เฮานะครับเป็นน้ำขี้เถ้า มันก็บ่ได้ย้านนะครับเพราะว่ามันบ่ได้มีสารหยังนะครับบ่มีสารพิษนะครับ เฮาก็เลยต้อง มันเป็นว่าต้องห่อหน้าห่อตาก็ได้นะครับไปแบบธรรมชาติเฮานะครับ ฉีดพ่นได้เลยนะครับไม่เป็นอันตรายนะ ก็ถือว่าเฮ็ดได้นะครับผม ตัวนั้นนะครับรู้สึกว่าบ่มีหนอนบ่มีหยังนะครับมารบกวน แต่ว่าตัวเก่านี่นะครับรู้สึกว่าจะเสียดายอยู่นะครับผมนี่ ในชุดนี้นะครับ ในแปลงนี้เนาะนะครับเสียดายอยู่นะครับ บ่ฮู้นะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ ศึกษาบ่ทันทั่วถึงนะครับ ก็เลยยากนะครับผม แต่ในมื้อนี้มาเข้าใจแล้วนะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็เลยทันนะครับผีเสื้อก็บ่มีนะครับ มาอยู่แต่ว่าก็บ่เกาะบ่หยังนะครับ ผีเสื้อขาวนะครับ นี่นะครับเฮาแบบ ชัวร์ๆเลยนะครับบ่ได้ย้านนะครับบ่มีหยังอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดไปนะครับก็บ่ได้มีหยังนะครับก็ปลอดภัยอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง FC เฮานะครับพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ยังบ่ฮู้นะครับ ก็เอามาให้ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับ เพื่อสิได้นำไปใช้นะครับ ในบักพริกนะครับในบักเขือนะครับ พืชผลนะครับได้เบิดนะครับบักเขียบน้อยหน้ามื้อนี้นะครับได้เบิด ที่เพียขาวๆกินน้อยหน้านะครับใส่ก็ได้ผลคือกันเลยพี่น้องนะครับ ลองเอาไปใส่กันเบิ่งนะครับ เพื่อสิดีขึ้นนะครับ สิได้ครับไล่นะฮะ นี่นะครับ เราไล่ไปเลยนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับ FC นะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำในกันแล้วกันครับสวัสดีครับ